แต่แล้วก็มีมีแต่จะยุยงให้เลิกให้เลิกกันจนถึงวันนี้ก็ยังบอกให้เลิกเลยค่ะ ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ทนนะ ผู้ชายแบบนี้ฉันไม่เอาเลยนู่นนั่นคือหนูจะบอกว่าบางทีเราอาจจะกำลังอินอยู่เหตุการณ์นั้น แต่จนลืมไปว่าจริง ๆ แล้วเขาก็มีข้อดีอีกเยอะที่หนูก็หลงรักเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือข้อเสียเรามีทุกคนหนูแค่อยากให้ทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราจับมือกันไป ไม่ใช่มาบอกว่าต้องเลิก
เจนนี่รัชนกเล่าทั้งน้ำตา โดดปกป้องยิว ไม่ใช่คนทำร้ายเมีย หลังเจอดราม่าปาของใส่ไลฟ์สด ชี้เรื่องนี้มีเหตุ รับชาวเน็ตยุให้เลิก เผยสองเรื่องที่จะไม่ทนกลายเป็นครอบครัวสุดน่ารักไปแล้วนะคะ กับนักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้อย่างเจนนี่รัชนกและยิวฉัตรมงคล รวมถึงมีลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนสุดน่ารักอย่างน้องยูจิน ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นขวัญใจชาวโซเชียลแทนคุณแม่แล้วบวกกับความสดใสและแสบๆของน้องยูจินนั้นทำเอาแฟนๆสมัครเป็นแฟนคลับกันเพียบ แถมยังพูดเก่งน่ารักเอาใจพี่ๆไปเลย แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอกับเรื่องร้ายทำให้เสียขวัญจนแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจ แต่ดูเหมือนว่าดราม่าต่างๆจะถาโถมเข้ามาไม่หยุด ที่ก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นไลฟ์สดของเจนนี่และยิว กับประเด็นดราม่าเรื่องราวหลังจากที่เจนนี่นั้นได้พูดถึงนุกธนดล โดยเจนนี่ได้เล่าว่านุกแกหอมแก้มยิวทำไม แกมีอะไรแกก็มาลงที่ฉัน ทำเอายิวนั้นโกรธจัดและปาของใส่หน้าเจนนี่ รวมถึงมีการกระชากแขนแล้วก็เดินออกจากไลฟ์สดไปเลย ร้อนจนเจนนี่นั้นต้องรีบง้อยิวด่วน ขณะเดียวกันทางด้านแฟนคลับเองก็หลังจากที่ได้เห็นช็อตที่ยิวนั้นโยนของใส่หน้าเจนนี่ ต่างก็เกิดความไม่พอใจจนพากันวิพากษ์วิจารณ์สนั่นถึงพฤติกรรมดังกล่าว บ้างก็ว่าอารมณ์รุนแรงมากหน้าไลฟ์สดขนาดนี้หลังบ้านจะขนาดไหน สงสารเจนนี่เลยค่ะ เจ็บจริง น่าเสียด้วยแรงเกินไปนะคะ ถึงจะแกล้งกันแต่ก็ควรให้เกียรติภรรยาในไลฟ์สดด้วยเป็นต้น ซึ่งต่อมาทางด้านเจนนี่เองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยมีการปรับความเข้าใจแล้วก็คืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยฝ่ายชายก็ได้พูดว่าตนก็รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นพูดเล่น แต่ก็มันเสียความรู้สึกอยู่ดี ต้องมาอยู่ในจุดเดียวกันตนถึงจะเข้าใจ และนอกจากนั้นก็มีเรื่องของคำพูดก็ยังมีประเด็นหลังบ้านอื่นๆ โดยทางด้านเจนนี่ก็ได้ขอโทษยิวอีกรอบพร้อมทั้งยอมรับผิดว่าเราไม่ควรพูดแบบนั้นต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วมันทำให้ตัวเองเสียความรู้สึกเสียหน้า มีการพูดพล่อยๆ ไม่ทันคิด แต่ก็ได้มีการขอโทษตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และทางด้านยิวเองก็ได้มีการชี้ชัดถึงเรื่องที่จะเลิกกับเจนนี่หรือไม่นั้น เจ้าตัวเผยว่าจะไม่เลิกกับเจนนี่ เพราะว่าตนนั้นรักเจนนี่แล้วก็ลูกมากๆ ไม่อยากให้ลูกนั้นขาดแม่ ไม่อยากให้เขาขาดความอบอุ่น แต่ว่าถ้ามันยังเป็นอยู่แบบนี้ มันก็จะกัดกินความรู้สึกเรื่อยๆ จนทำให้รู้สึกว่ากลายเป็นเกลียดกันจริงๆ เกลียดกันแล้วก็ต้องจำทน และแม้ว่าจะมีการเคลียร์ชัดไปก่อนหน้านี้แล้ว ต่อมาทางด้านเจนนี่ก็ได้มีการมาออกรายการ พร้อมกับเคลียร์ชัดอีกครั้ง ซึ่งตั้งใจว่าจะยกครอบครัวกันมาเปิดใจพูดคุยกับเรื่องราวดราม่าที่กำลังเป็นข่าวสนั่นอยู่ในตอนนี้ ทางด้านเจนนี่ก็ได้มีการออกมาเคลียร์ทุกเรื่องราวด้วยตัวเอง ทั้งดราม่าที่ยิวนั้นปาของใส่หัวระหว่างที่ไลฟ์สดจนทัวร์ลง โดยเจนนี่ได้เล่าว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะมาทั้งครอบครัวแต่ไม่สามารถมาได้ เพราะว่าลูกนั้นป่วยสามีก็มีนัดการแข่งบอลที่สำคัญก็เลยมาคนเดียว และในช่วงหนึ่งของรายการที่ทางพิธีกรได้มีการถามถึงเรื่องระหว่างที่ไลฟ์สดนั้นสามีเหมือนกับการโยนของใส่เรา ซึ่งทางเจนนี่ก็ได้เล่าว่าก็แค่งอนกันในไลฟ์สดแค่นั้น เรา confirm ว่าเป็นการหยอกแหละ เพราะว่าเขาคงไม่ทำอะไรรุนแรงต่อหน้าไลฟ์ออกมา เพราะว่ามันผ่านโซเชียล ตอนที่ปากล่องใส่มันก็เหมือนกับการหยอก แต่พอคนตัดคลิปไปลงใส่ดนตรี ใส่เสียงเข้าไป มันก็เลยดูรุนแรง กลายเป็นว่ายิวนั้นไม่ให้เกียรติยิวทำร้ายผู้หญิงหรอ ในส่วนตัวของเราเรารู้ว่าเขาก็แค่หยอกเล่น แต่มันก็ได้รับบทเรียนนะว่าต่อไปหยอกหรือจริงก็ห้ามทำต่อไปอีก เพราะว่าตอนนี้ทัวร์ลงยิวฉ่ำมาก เราไม่เคยทำร้ายร่างกายกัน ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่ายิวเป็นคนที่ชอบเล่นแรงยูจินก็ชอบโยน เจนนี่ก็อุ้มโยน ชอบจับหัว แต่คนมองว่าบริเวณหัวนั้นมันไม่ควรมาเล่น ไม่ควรปาอะไรใส่กัน มันก็เลยดูกลายเป็นว่ายิวนั้นไม่ให้เกียรติเจนนี่ และสาเหตุที่งอนก็คือเรื่องของการแซวผู้ชาย ซึ่ง sensitive กับครอบครัวนี้มาก เพราะว่าต่างคนต่างขี้หึง และถ้ายิวเล่นไม่ได้ เจนนี่ก็ต้องห้ามเล่น แล้ววันนั้นมันบวกกับว่าเราทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน แล้วก็ไปแซวเรื่องผู้ชาย มีการหอมแก้ม และก็เคยปรับกันมาหลายรอบแล้ว ยิวก็เคยบอกหลายรอบแล้วว่าภาพลักษณ์ตรงนี้ที่อยากให้เจนนี่นั้นดีขึ้น ถ้ามีสามีแล้วก็อย่าไปหยอกผู้ชาย แล้วผู้ชายที่เราแซวนั้นก็คือนุก ซึ่งนุกนั้นมีแม่ยกค่อนข้างเยอะ ถ้าแม่ยกเขาแอนตี้เราไม่ชอบเจนนี่เขาก็เป็นห่วงตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาผิดเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือเขาไม่ควรออกอาการหน้าไลฟ์สดตรงนั้น ควรคุยกันหลังบ้านดีกว่า วันนั้นเราคุยกันด้วยอารมณ์ จากนั้นทางพิธีกรก็ได้มีการถามต่อได้ว่า การที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงไม่ให้เกียรติหลายคนก็ถล่มยิวแล้วก็มองด้วยว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า ซึ่งทางด้านเจนนี่ก็ได้ confirm เลยว่าถ้าคอนเทนต์มันต้องเล่นแรงกว่านี้ มันไม่ใช่คอนเทนต์เราก็รู้สึกช็อต feel เหมือนกัน จะไปสถานการณ์ไหนดี นี่จริงหรือแค่เล่นหรือหยอกกันจริง หรือแค่งอนกันจริง หรือแค่ล้อเล่นให้คนบันเทิงหน้าจอ แต่สุดท้ายเขาก็งอนจริงๆ มารู้ตอนที่ว่าจากที่เขาไม่เล่นก็คือส่งข้อความมาว่าไลฟ์ลงแล้วค่อยคุยกัน และการที่ทัวร์ไปลงยิวเป็นเพราะว่าเขามองว่าผู้ชายไม่ควรทำแบบนี้กับผู้หญิง และสุดท้ายคืนนั้นก็มีการเคลียร์กันหน้าไลฟ์จริง ซึ่งก็มีลูกทัวร์ยุยงให้เลิกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการบอกให้เลิกกัน เขาบอกว่าถ้าเป็นฉันนะ ฉันไม่ทนกับผู้ชายแบบนี้ไม่เอาเลยโน่นนี่ ตนก็อยากจะบอกได้ว่าบางทีก็อาจจะอินกับเหตุการณ์นั้น แต่ก็อย่าลืมไปนะว่าเขาก็มีข้อดีเยอะที่เรารักเขา ข้อเสียของเรามีกันทุกคนอยู่ที่เขาจะปรับปรุงได้หรือเปล่า แค่อยากจะขอให้ทุกคนให้กำลังใจให้พวกเราจับมือกันไป ไม่ใช่มาบอกว่าต้องเลิก แต่งงานกันไปแล้วพ่อแม่ก็เสียใจที่เลิกกันเพราะด้วยเรื่องแค่นี้ แล้วอนาคตของลูกเราล่ะ เราคบกันก็เลยคิดว่าต้องพากันไปให้รอด นอกจากนี้ทางด้านเจนนี่ก็ยังได้เผยสองสาเหตุที่จะเลิกกับยิวได้นั้น นั่นก็คือเรื่องของผู้หญิงกับการทำร้ายร่างกายเท่านั้น